สวัสดีครับ วันนี้มีอ้อย มาให้ชมกันนะครับ อ้อยชนิดนี้ชื่อว่า เราอาจจะเรียกว่าอ้อยฮาวายก็ได้นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Hawaiian sugarcane นะครับ เป็นอ้อยที่มี ปล้องสีสวยนะครับ นอกจากสีสวยแล้วยังสามารถจะ เอามาทานได้นะครับ ก็เป็นเหมือนอ้อยทั่วๆไปนะครับ มีรสหวานนะครับ อันนี้ผมก็ปลูกไว้สำหรับเป็นไม้ประดับ ก็เป็น พันไม้ที่สวยงามอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากจะให้ คนรู้จักนะครับ ลำต้นสวยงามนะครับ ตอนที่ ยังไม่แก่นะครับ สีก็ยังไม่เข้มนะครับนี่ฮะ แต่พอแก่แล้วสีลาย ที่ปล้องก็จะ เข้มมากขึ้น สืบพันธุ์ง่ายมากนะครับ เราสามารถจะตัดปล้องนะครับ เอาไป สืบพันธุ์ได้นะครับ เอาไป ปลูกเป็นต้นใหม่ได้ ถ้าให้ดูตรงนี้ก็จะเห็นว่า นี่นะครับ มันก็จะมีตานะครับ ตาอันนี้ นะฮะ ตอนที่ผมซื้อมานี่ ซื้อมาแค่ตาเดียวนะครับ ก็ราคาค่อนข้างจะแพงอยู่นะครับ ซื้อมาปลูกแล้วก็ได้เป็นต้นอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะก็ถือว่า เราสามารถจะขยายพันธุ์ได้ง่ายๆนะฮะจากหนึ่งตา ตอนนี้น่าจะมีเกิน100 ตาแล้วครับนี่ครับ ปลูกสวยด้วยแล้วก็ เอามาทานได้ด้วย อ้อยฮาวายครับ